ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้า คุณน้าคุณอาทุกทุกท่านนะคะ และก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางมือนี้เด้อจ้าเด้อ แอดมินขอแจ้งจักหน่อยเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่ จะสั่งสบู่นะคะ สนใจจะสั่งสบู่นะคะ เอาเรื่องสบู่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ สบู่จะมีหลายสูตรเด้อจ้าเด้อสบู่จะมีหลายสูตรท่านใดที่สั่งสบู่ระบุสีระบุสูตรให้ชัดเจนเนาะจ้ะเนาะ เมื่อวานนี้ก็มี เอฟ ซี หนูน้อยนี่แหละจ้ะแล้วก็เป็นลูกค้านำเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็ โทรมาโวยวายเนาะจ้ะเนาะว่าแอดมินหนูน้อยเป็นหยังคือส่งแต่สีขาวไปให้เนาะจ้ะเนาะ เอาก็สั่งแต่สีขาวแอดมินก็เลยจัดแต่สีขาวเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเข้าใจผิดหรือว่าหนูน้อยเข้าใจผิด แอดมินจะแจ้งแล้วจ้ะเด้อสบู่ จะมีหลายสูตรเด้อจ้ะเด้อแต่แต่ละรอบแอดมินจะสั่งมาบางเทื่อก็มีหลายสูตร สบู่ทั้งหมดน่ะตอนนี้อยู่ทางร้านมีอยู่ห้าสูตรเด้อจ้ะเด้อ ก้อนสีลายๆนี่คือออร่าไวท์ สีชมพูนี่ คือเร่งขาวเนาะจ้ะเนาะสีส้มก็คือแครอทนะคะ สีขาว จะเป็นสูตรระเบิดขี้ไคลแล้วก็น้ำนมข้าวนะคะสีขาวเนี่ยจะมีสองสูตรที่มันเป็นสีขาวคือกัน แล้วก็ เมื่อวานนี่ เพิ่นโทรมาเพิ่นก็ว่าแอดมินหนูน้อยจัดแต่สีขาวไปให้ เพราะว่าคุยกันในไลน์นั่นแอดมินก็ถามอยู่ว่าเอาสูตรใด เพิ่นก็ว่าเอาสีขาวคละกัน มันก็มีแต่สีขาวมันก็มีแต่สองสูตรนี่เนาะจ้ะเนาะ สีขาวคะกันแอดมินก็คะไปให้ น้ำนมขาวกับระเบิดขี้ไคล เพิ่นก็ว่าเพิ่นเอาขัดขี้ไคล เพิ่นเข้าใจว่าเป็นสีชมพูเนาะจ้ะเนาะสีชมพูนี่มันกับ พูดถึงมันก็ขัดขี้ไคลทุกสูตรเด้อจ้ะเด้อแต่ว่าแอดมินอาจจะเข้าใจผิดเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเพิ่นเอาสีชมพูเพิ่นว่าเพิ่นเอาสีชมพูกับสีขาว แอดมินก็เลยว่าสีชมพูนั่นมันคือสูตรเล่งขาวเนาะจ้ะเนาะ ต่อต่อไปสำหรับท่านใดที่จะสั่งสบู่เด้อจ้ะเด้อ ให้ระบุสีสูตร พร้อมเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่สั่งในไลน์ แล้วก็โทรมาเนาะจ้ะเนาะแอดมินก็ถามตลอดว่าจะเอาสูตรใดสูตรใดเนาะจ้ะเนาะ ตามนี้เด้อจ้ะเด้อ ต่อไป จะเป็นครีมเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดจะสนใจจะสั่งสนใจจะสั่งครีมนะคะ ครีมมันก็มีสูตรเดียวนะจ๊ะเนาะก็คงสิบ่มีปัญหา ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีเนาะจ๊ะเนาะสำหรับสบู่แพ็คละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทส่งฟรี เก็บเงินปลายทางสำหรับท่านใดที่โอนก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเนาะจ๊ะเนาะ ไปเบิ่งแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า เมื่อวาน เข่าที่สามหาเนาะจ้ะเนาะเมื่อวานท่านใดลุ่นหวยฮานอย ไปฮอดฝันบ่นะจ๊ะเนาะไปฮอดฝันบ่ สามสามห้าเนาะจ้ะเนาะเข่าชุดกันเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเข่าชุดเน้นเด้อจ้ะเด้อเก้าสอง เข่าชุดชุดกันเนาะจ้ะแต่ว่าเก้าสองสองเก้าตกกลับบ่ได้เน้นเนาะจ้ะเนาะ เสียเสียดายเนาะจ้ะเนาะเสียดายสองสามห้า มาเบิ่นสามสามห้าเนาะจ้ะเนาะแอดมินก็ เพราะว่าบ่ได้จับเบิ่นให้ดอกเนาะจ้ะเนาะสำหรับชุดสามตัวนี้ หนูน้อยก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ เมื่อวานปังรอบเดียวเด้อจ้ะเด้อปังที่สามห้าเนาะจ้ะเนาะ ก็ดีใจกับทุกท่านเนาะจ้ะเนาะที่ถูกรางวัล นี่เนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดสนใจจะสั่งครีมและสบู่นะคะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะทักไลน์ ไอ ดี เอ็น โอ โอ หนึ่ง ห้า เก้า เก้า นะคะ บ่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่โทรเข้ามาสั่งของแอดมินหนูน้อยนั่น ขอที่อยู่เบอร์โทรนำเด้อจ้าเด้อเพราะว่าแอดมินหนูน้อยก็จำบ่ได้เด้อจ้าเด้อเพราะว่าลูกค้าแอดมินหนูน้อยก็หลายคนเนาะจ้าเนาะหลายคนเป็นร้อยๆคนเนาะจ้าเนาะแอดมินหนูน้อยก็จำบ่ได้อีหลีเด้อจ้าเด้ออันที่เขียนไว้ก็ก็จำบ่ได้เนาะจ้าเนาะ จักไผเป็นไผเพราะว่าหลายคนเนาะจ้าเนาะสั่งใหม่ก็ขอที่อยู่ใหม่เนาะจ้าเนาะ มาดูแนวทางวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับมื้อนี้แอดมินก็สิไปท่งไปท่าอีก คือเก่าเนาะจ้ะเนาะพรุ่งนี้ จะกลับกรุงเทพแล้วสำหรับท่านใดจะสั่งสบู่สั่งครีม สั่งไว้ได้เลยเด้อจ้ะเด้อแอดมินก็จะไปส่งที่กรุงเทพพุ่นละจ้า มาต่อฮานอยกันเลยนะคะ ฮานอยวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เลขเด่นในตารางนะคะ เก้าศูนย์แปดหกเจ็ดหนึ่ง นะคะ เลขเด่นใน ตารางนะคะ เด่นเก้าและรองศูนย์นะคะ จับวินชุดเด่นนะคะ เก้าศูนย์ เก้าแปด เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง ศูนย์แปด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง นะคะ ชุดกันนะคะก็จะมีแปดหก แปดเจ็ด แปดหนึ่ง หกเจ็ด หกหนึ่ง แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขไม่เข้าไม่รุดเด้อจ้าเด้อ เมื่อนี้ชุดสามตัวแอดมินจับให้จะมีสี่ชุดเนาะจ้ะเนาะ เจ็ดหกหนึ่งแปดศูนย์แปดเก้าเก้าเก้าแปดหนึ่งเก้าเจ็ดเนาะจ้ะเนาะ หนึ่งเก้าเจ็ดนั่นเป็นบ้านเลขที่ที่อยู่อุดรเนาะจ้ะเนาะ ถ้าถ้าอัน เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดมานี่ข้างบนนี่มักจะมีหนึ่งเนาะจ้ะเนาะแอดมินก็เลยจับใส่ให้เลยเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่ากะอย่าเชื่อแอดมินเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าแอดมินจับสามตัวนั่นบ่เข่าเนาะจ้ะเนาะบ่บ่เคยเข่าให้ท่านผู้ชมจับเองเลขในตารางเด้อจ้ะเด้อถ้ามาสามตัวนั่นท่านผู้ชมอาจจะจับได้นะจ๊ะเนาะ บาง คนจับบ่คือกันเด้อจ้ะเด้อมักบ่คือกันเนาะจ้ะเนาะมีหลายท่าน ถาม ว่าแอดมินหนูน้อยอายุจักปีแล้วจ้ะเด้ออายุเท่าใด แอดมินหนูน้อยเกิดพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก อายุสามสิบแปดย่างสามสิบเก้าเด้อจ้ะเด้อ สามสิบแปดย่างสามสิบเก้า หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่กะสามสิบเก้าปีเต็มเนาะจ้ะเนาะ อีกอีกบ่กี่มื้อกะวันเกิดเนาะจ้ะเนาะแอดมินหนูน้อยเกิดหนึ่งกันยายนสองห้าสองหกเนาะจ้ะเนาะ หนึ่งกันยายนนี่กับวันเกิดแอดมินหนูน้อย เต็มสามสิบเก้าปีเด้อจ้ะเด้อ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เนาะจ้ะเนาะ หนูน้อยก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มื้อนี้ก็ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ